สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ วันนี้มาชมตะกร้อ 2-2 นะครับ คู่วัยรุ่นนะครับแลกข้ามต้องบอกว่า6แต้มที่ผ่านมานี่มันมากนะครับ นี่เหลือครึ่งทางนะครับเกม12ไม่มีดิว ฝั่งนี้คือทีมงานจากวัดประดู่รวมค่ายนะครับน้องตั้มนะครับน้องตั้มเป็นตัวทำแล้ว ก็พี่สุบินนะครับเป็นตัวยก ฝั่งนู้นมี เจ้ายุกับพี่โชค จากซอย10นะครับ แต้ม6-5ครับยังอยู่6-5กลางเกม เปิดขึ้นครับพี่ยุ ครึ่งรอบครับ แต่ก็ฝั่งนี้เจ้าตั้มนี่ต้องบอกว่าวัยรุ่นนะครับเตะครึ่งรอบได้แรงมาก เปิดครับลูกนี้สุบินสวยงาม ไม่มีจังหวะเตะครับต้องเหยียบ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนได้รับชม ดูลูกเสิร์ฟพี่สุบินนะครับแต้มนำไป7-5จังหวะหนึ่งครับเจ้ายุโอ้โหครึ่งรอบ ตามอยู่2แต้มครับ5-7เปิดหัวครับจะต่ำพี่สุบิน ไม่มีจังหวะเตะครับต้อง แก้ไขด้วยการปาด7-5ครับยังนำอยู่2แต้ม เข้า อีโชครับ2จังหวะสวยมากครับยกได้พอดีเลยนะครับ ไม่โดนครับตะกร้อนะครับจังหวะนี้ ก็ตะกร้อ
ฟังกรรมการนะคะฟังกรรมการกรรมการใหญ่ที่สุดในนี้นะคะ ฟังกรรมการอย่างเดียวนะคะห้ามเถียง
วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่สนามเพชรเกษม48นะครับมีทุกอาทิตย์ ก็กลางคืนไม่มีไฟนะครับมีแต่กลางวันนะครับมีเพื่อนๆนักกีฬาที่เข้ามาในสนามของเราก็พอสมควรนะครับมีพม่าทั้งพม่าก็มาคนไทยด้วย เวทไม่ใหญ่ครับเวทเล็กๆเวทพอได้ซ้อมสนุกสนานครับสนามเพชรเกษม48แยก22หน้าขวาพี่โชคครับ2จังหวะ ยุโอ้โห ครึ่งรอบมาตรฐานครับ บรรยากาศแบบบ้านๆครับตะกร้อโรงงาน เปิดหัวครับพี่สุบินมันจะลื่นนิดหน่อยนะครับติดเกี่ยวลูกนี้พี่โชค2จังหวะโอ้ สันแบ็กไม่ข้ามนะครับ <laughs> กองเชียร์นี่ต้องบอกว่าเชียร์แบบเต็มสูบเลยนะครับลูก <laughs> กองเชียร์ฝั่งซอย10 7-5โยงหลังนะครับเปิดหัว มาแล้วต้องแก้หัวนะครับเจ้าตั้มต้องวิ่งตามนะครับ ล้น ยังไงครับ ยังอยู่นะครับสุบิน โอ้ย ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับมีราคานะครับต้องบอกว่า สนุกสนานนะครับช่วงเย็นๆนะครับวันนี้อากาศดีครับไม่แดด
มันไม่ตกเลยลูกนี่
<laughs> กองเชียร์นี่สนุกสนานครับเกมนี้ อยู่ในช่วงที่คลายล็อกนะครับ ก็ยังไม่ คลายเต็มที่นะครับก็ต้องระมัดระวัง
มันจะขาดได้ไงแค่8-5เองอ่ะ โอ้ยทำไม11 แต้มอย่าไปกลัวตะกร้อ
วันนี้นักกีฬาก็มากันพอสมควรครับทีมงานแจ็คชุมแพก็มา ที่สนามของเราก็บ่อยนะครับ
เสิร์ฟก็2-1
9-5ครับพี่สุบินเสิร์ฟเข้าหาตัวทำครับเจ้ายุยกขึ้นครับพี่โชค โอ้เตะไม่โดนแล้วก็มาพลาดช่วงปลายเกมนะครับเจ้ายุ เตะมาดีมาทั้งเกมนะครับ โอ้เตะดีมาทั้งเกมครับมาพลาด 2-3 แต้ม10-5โอ้โหต้องทำให้แต้มนี้ต้องไหลไปเป็น10-5แล้วนะครับจากที่แต้มเสมอกันมาตลอด
มีแมคโครบ่โอ้ยมาแมคโครค่ะ ถ้าจะไม่สู้
5-10ครับ เจ้าตั้มครับเปิด ยกซ้ายครับพี่สุบิน โอ้โหนี่แหละครับ เตะครึ่งรอบนี้ก็ หนักครับ เจ้าตั้ม เสิร์ฟตัดเข้าหน้าขวาครับพี่โชครับ2จังหวะลูกนี้ ไม่ข้ามอีกแล้วครับโอ้โหเจ้ายุ พลาดติดต่อกัน 3-4 แต้มแล้วนะครับทำให้แต้มนี้ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปนี่ต้องบอกว่า จะเข้าฮอตแล้วนะครับเม็ดเดียว11-5ครับเม็ดเดียวเปิด2จังหวะครับพี่โชค ยังอยู่ครับ โอ้โหสูสีกันมาตลอด ครึ่งทางนะครับแต่พอมาสลับข้างนี่ต้องบอกว่าหลุด ก็สนุกสนานแบบบ้านๆครับแต่ก็โรงงานครับแต่ก็วันอาทิตย์ โอ้โห ต้องขุนอีกสักหน่อยครับเจ้าตั้มครับนอกจากว่าลูก เอาความแน่นอนอีกสักนิดนึง แต่ก็ถือว่าเริ่มจะดีแล้วครับ
โอ้ยทำไมไม่ happy birthday เนี่ย
โอ้ย ไม่น้อย คอยคือเมาแล้วว่าสิเตะได้ติวะ
เมาแบบ บ้านบ่ไหวเลย เมาครับเมาแล้วสองคนใส่เบิด6 ขวดหน่อย กินเหล้าขาวมาเศร้าย่างบ่เป็นเลย
ตามมาห่างๆครับ6-11เปิดหัวครับเจ้าตั้มพี่สุบินครับ โอ้โหเตะนี่ต้องบอกว่า เตะหนักเกินนะครับเตะโหดเกิน11-6ครับลูกเดียว ยังไงครับติดเกี่ยว อีสุบินลูกนี้ต้องบอกว่าปิดสกอร์โอ้โห แน่นอนมากครับเจ้าตั้ม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับต้องบอกว่า ชนะแบบสนุกสนานมากนะครับ